อยากไปไวให้ไปคนเดียว แต่ถ้าอยากไปได้ไกลต้องมาเรียนรู้จากฝูงห่านครับ ที่จะสอนให้คุณเลิกเป็นเดอะแบก สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับครูพี่โอใน ten minute podcast สิบ นาทีทุกวันตอน เจ็ดโมงเช้านะครับ วันนี้พี่ขอคุยกับคนที่มีอาการเก่งแต่เหนื่อยนะครับ ใครที่เป็น top performer เป็นดาวรุ่งในที่ทำงาน หรือเป็นเจ้าของกิจการที่ทำเองทุกอย่างเคยรู้สึกไหมครับว่า ทำไมยิ่งสูงยิ่งหนาว ทำไมหันไปข้างหลังแล้วไม่เจอใคร ทำไมลูกน้องหรือทีมงานถึงตามเราไม่ทันสักที เราถูกสอนมาให้แข่งขันครับ เรียนให้ได้ที่หนึ่ง ชนะคู่แข่งให้ได้ เราเลยชินกับการเป็นอินทรีผู้โดดเดี่ยว บินสูง บินเร็ว แต่บินได้ไม่นาน เพราะต้องสู้ลมเพียงลำพัง แต่ในโลกของธุรกิจฝั่งขวา คือ business owner กับ investor กฎมันกลับตาลปัตรเลยครับ ใครที่เก่งคนเดียวคนนั้นแพ้ ใครที่มีทีมที่แข็งแกร่งคนนั้นจะชนะขาด วันนี้พี่จะพาไปดูบทเรียนจากธรรมชาติของสัตว์ชนิดหนึ่งที่อาจจะดูไม่เท่เหมือนนกอินทรีแต่มันสามารถบินข้ามทวีปเป็นพันๆกิโลได้ โดยที่ไม่มีตัวไหนตายระหว่างทางเลย นั่นคือห่านไซบีเรียครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วเห็นฝูงนกบินอพยพ พวกมันไม่ได้บินสเปะสปะนะครับแต่มันบินเป็นรูปตัว V แล้วทำไมต้องตัว V นักวิทยาศาสตร์สงสัยครับ แล้วก็เลยเอาอุโมงค์ลมไปทดสอบครับ แล้วก็เจอความจริงที่ค้นพบอย่างหนึ่งครับ เมื่อนกตัวหน้ากระพือปีก มันจะสร้างกระแสลมยกอัพลิฟต์ ให้กับนกตัวที่บินตามหลัง แล้วมันทำให้ตัวข้างหลังครับ ใช้แรงในการบินน้อยลง การบินเป็นรูปตัว V ทั้งฝูงเนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบินได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการบินแค่ตัวเดียว แปลว่าถ้าห่านตัวหนึ่งเลือกที่จะฉายเดี่ยวออกนอกแถว มันจะเจอกับแรงต้านอากาศทันที มันจะเหนื่อยกว่าเพื่อน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมันจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ความสุดยอดกว่านั้นคือตำแหน่งจ่าฝูงครับ ตำแหน่งตัวหน้าสุด คือตำแหน่งที่รับลมแรงที่สุด เหนื่อยที่สุด เมื่อจ่าฝูงเริ่มล้า มันจะบินวนไปต่อท้ายแถว เพื่อพัก และใช้แรงลมจากเพื่อน และห่านตัวถัดไปจะขึ้นมาทำหน้าที่จ่าฝูงแทนทันที ความเป็นผู้นำคือการหมุนเวียนครับ ไม่มีใครเป็นฮีโร่ตลอดกาล ทุกคนผลัดกันนำ ผลัดกันตาม และที่สำคัญ เสียงร้องกาบกาบที่ดังมาจากข้างหลัง ไม่ใช่เสียงบ่นนะครับ แต่มันคือเสียงเชียร์ นกข้างหลังจะคอยส่งเสียงให้กำลังใจนกตัวข้างหน้าว่าสู้ๆนะ เร็วขึ้นอีกนิด ลองมองกลับมาที่เธอเลยครับ ทีมของเธอบินเป็นตัว V หรือตัวใครตัวมันครับ เวลาเธอเหนื่อยมีใครขึ้นมานำแทนไหม หรือทีมรอกระทืบซ้ำ เสียงในออฟฟิศ เป็นเสียงเชียร์หรือเสียงนินทา ในทางวิศวกรรม นี่คือสุดยอดของ Synergy ครับ หรือพลังทวีคูณ หนึ่งบวกหนึ่ง ไม่เท่ากับสอง แต่หนึ่งบวกหนึ่ง คือ สิบเอ็ด ถ้าบินถูกทิศทาง ถ้าเธออยากย้ายมาฝั่ง B หรือ Business Owner จริงๆ เธอต้องเลิกคิดว่าฉันเก่งที่สุด แต่ต้องเริ่มคิดว่าฉันจะสร้างสภาพแวดล้อมยังไงให้คนธรรมดามารวมตัวกันแล้วเก่งกว่าฉัน ผู้นำยุคเก่า บอสคือคนที่ยืนสั่งการอยู่ข้างหลัง หรือบินนำแล้วไม่ยอมลง ผู้นำยุคใหม่คือคนที่สร้างลมใต้ปีกให้คนอื่น หน้าที่เธอไม่ใช่การบินให้เร็วที่สุด แต่คือการทำให้ทีมบินได้ง่ายที่สุด และกล้าที่จะส่งไม้ต่อให้รุ่นน้องขึ้นมาทำในวันที่เขาพร้อม อีกเรื่องที่น่าประทับใจของห่านคือ ถ้ามีห่านตัวหนึ่งป่วย หรือถูกยิงจนตกมาจากขบวน ห่านอีกสองตัวจะหลุดจากแถวตามลงไปทันที เพื่อไปอยู่เป็นเพื่อน ไปปกป้องจนกว่าตัวที่ป่วยจะหายหรือตายไป แล้วค่อยๆบินไปรวมตัวกับนกฝูงอื่น นี่คือคำว่าทีมที่แท้จริงครับ ในโลกธุรกิจที่โหดร้าย เรามักจะเขี่ยคนอ่อนแอทิ้ง แต่ในธุรกิจที่ยั่งยืนอย่างที่พวกเราสร้างกันอยู่ เราให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ ถ้าเธอสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่คนรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าถ้าฉันล้มเพื่อนจะช่วยพยุง ไม่ใช่ช่วยซ้ำเติม เชื่อไหมครับ คนเหล่านั้นจะถวายหัวทำงานให้กับเธอ เขาจะรักองค์กร รักทีม และไม่หนีไปไหน นี่คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดที่เงินซื้อไม่ได้ครับ ถ้าวันนี้เธออยากเริ่มสร้างฝูงห่านของตัวเอง ไม่ต้องรอให้เป็น ซี อี โอ ครับ เริ่มจากจุดเล็กๆได้เลย ข้อหนึ่ง หัดเป็นผู้ตามที่ดีครับ ก่อนที่จะเป็นจ่าฝูงที่เก่ง ต้องเป็นลูกฝูงที่เก่งก่อน เรียนรู้ที่จะรับลมจากรุ่นพี่ทำตามระบบ ไม่แตกแถว เพื่อประหยัดแรงไว้ใช้ในวันที่ต้องนำ เพราะหลายคนฟังมาจนถึงตรงนี้จะมองไปที่คนข้างบน อุ้ยเนี่ยเขาทิ้งฉันหรือเปล่า แต่เราต้องมองย้อนกลับมาดูด้วยนะครับว่าเราเนี่ยเป็นลูกทีมที่รับลมหรือเปล่า หรือเราคอยแต่จะแตกแถว คอยแต่จะทำให้เพื่อนคอยพวักพะวง เราคอยแต่จะฉุดรั้งเพื่อนลงไป เราก็ไม่ใช่ผู้นำที่ดี ไม่ต้องไปโทษใคร ปรับเปลี่ยนที่ตัวเองครับ ข้อสอง ส่งเสียงเชียร์ครับ ฝึกนิสัยชมคนอื่น ให้เห็นใครที่ทำดีให้พูดออกมาดังๆ เฮ้ยไอเดียดีมาก ขอบคุณนะที่ช่วย เสียงเชียร์ของเธอคือเชื้อเพลิงชั้นดีของเพื่อนร่วมทีม สามครับ ผลัดกันนำ ถ้าเห็นน้องในทีมที่มีแวว ให้ลองถอยออกมาแล้วดันให้เขาขึ้นไปนำโปรเจกต์ ยอมให้เขาเด่นกว่า ยอมให้เขาเก่งกว่า เพื่อความสำเร็จของเขา คือความสำเร็จของจ่าฝูง และของเธอเองก็เหมือนกัน สุดท้ายนี้ พี่จะมีสุภาษิตอันหนึ่งของแอฟริกันที่โด่งดัง If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. ถ้าอยากไปไวให้ไปคนเดียว แต่ถ้าอยากไปให้ไกลให้ไปด้วยกัน ชีวิตคือการวิ่งมาราธอนครับ ไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตร ช่วงแรกๆ เธออาจจะรำคาญที่ต้องรอคนอื่น แต่ในวันที่พายุเข้า วันที่เธอหมดแรง วันที่วิกฤตมาเยือน การที่มีฝูงอยู่ข้างๆ มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเธอไว้ วันนี้ลองมองหาดูนะครับ ว่าเธอเจอฝูงห่านที่บินไปในทิศทางเดียวกันกับความฝันของเธอหรือยัง ถ้าเจอแล้วเกาะกลุ่มเอาไว้แน่นๆนะครับ แต่ถ้ายังไม่เจอลองเปิดใจมองหาดูครับ ส่วนถ้าใครที่พร้อมที่จะเลิกบินเดี่ยว พิมพ์บอกพี่หน่อยครับว่า go together แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ